หากคุณเล่น RTA แล้วเกิดปัญหาหยิบตัวละครไม่ถูก โดนแบนตัวเคยทำแพ้ ผมเชื่อว่าองเมียวจิน้ำตัวนี้จะสามารถช่วยคุณได้ หรือถ้าเกิดเจอองเมียวจิน้ำเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไป เพราะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธีแก้ทางนางให้ด้วยเลย สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม kitting ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Summoners War โดยจะหยิบยกหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วย กด subscribe กันไว้ได้นะครับ เพราะองเมียวจิน้ำเป็นตัวละคร ห้า ดาวแท้ที่ผมเพิ่งได้มาล่าสุดเลยนะฮะ ลองปั้นใช้งานดูแล้ว งดงามมาก ใช่ครับน้องน่ารักสุดๆไปเลย เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิ น้องเก่งมากนะ ผมหยิบนางบ่อยมากแล้วก็ชนะได้เพราะน้องมาหลากหลายหนเลย น้องเป็นสาย support ก็เลเวลที่ สี่สิบ เนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งถือว่าเยอะนะฮะ อ่าขณะที่ def เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ก็กลางๆค่อนไปทางสูง เพราะงั้นถ้าจะทำ rune เนี่ยก็ควรจะเน้นเลือดมากกว่า Defense เพราะว่าเลือดตั้งต้นให้มาสูงมาก ค่า Attack ก็กลางๆนะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันทำ damage แค่ skill หนึ่ง skill เดียวนะ ก็อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสมาก แล้วก็ speed ก็กลางๆเลยนะฮะ หนึ่งร้อยสาม ถือเป็นค่ามาตรฐานที่สามารถทำ rune จูน speed ให้กับทีมได้อย่างง่ายเลย มาดูความสามารถ skill กัน เริ่มกันที่ skill หนึ่ง Burning Soul โจมตีศัตรูแล้วก็ลบ buff ด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูด Attack Bar ของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพเต็มแล้วเนี่ยก็จะเป็นเท่าไหร่นะ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอกาสดูดเกจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ได้โอกาสลบ buff ที่ครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าดีนะ ก็ skill หนึ่งมันก็ตระกูลพู่กันเนาะแต่ก็คือดีกว่าหน่อย คือสามารถลบ buff ได้ด้วยนะฮะ skill สอง Past Life Spell Summon วิญญาณแห่งความตายของพรรคพวก แล้วก็ใช้ skill ของตัวนั้นหนึ่งครั้ง skill Passive ของ monster ที่เลือกจะไม่ถูกใช้งาน เมื่อใช้กับพรรคพวกที่ยังมีชีวิตอยู่ จะได้รับ Soul Protection ให้กับตัวนั้นสอง turn แล้วก็ลด skill cooldown หนึ่ง turn ก็คือเนี่ยสาม turn ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้ให้กับตัวที่ไม่ตายเนี่ย ก็จะได้การตายหนึ่งทีแล้วก็ cooldown แค่สอง turn นะฮะ เออ ดีมากเลย skill สอง skill ulti All Things in Nature นำ buff แดงทั้งหมดในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ ให้กับศัตรูหนึ่ง turn ทุกตัวเลยนะ แล้วก็ให้ buff ดีกับฝั่งเราทั้งหมดหนึ่ง turn เช่นกัน โอ้โห อย่างเทพนะ cooldown อยู่ที่ห้าเดือนห้า turn ไม่แปลกใจแล้วว่า cooldown นานเนี่ย skill อย่างเทพ แล้วก็ Leader Skill เป็นเพิ่มเลือดให้กับ monster สามสิ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะฮะผมก็ใช้อยู่ไม่ถึงกับแย่เลยทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น rune ที่ใช้ อ๋อไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้ไม่ได้เล่นใน dungeon ปกติเลยนะครับสำหรับผม เนาะก็จะเข้าสู่หัวข้อถัดไปก็คือลงอะไรได้บ้างใช่ไหมผมไม่ได้ลงอะไรเลยนะฮะเนื่องจากว่าความสามารถของมันเนี่ย มันเป็นตัว sup ที่เหมาะกับ RTA นะครับ Guild War ก็ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ใช้นะฮะเออรู้สึกว่าถ้าเกิดจะใช้ support เนี่ยไปใช้ตัวอื่นจะดีกว่านะในการลงดงลงดันพวกฟานพวกลอเล่นอะไรงั้นนะใช้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเออแล้วก็ลงถ้าเกิดอยากได้ตัวชุบเนี่ยก็ไปใช้ตัวชุบตัวอื่นน่าจะดีกว่านะฮะอย่างในทาทารัสเนี่ยก็ใช้ตัวพวกดรูอิดลงดรูอิดลมอาร์คลมอะไรเงี้ยก็จะดีกว่าในตำแหน่งตัวชุบนะฮะเออเพราะงั้นแล้วเนี่ย skill นางที่โคตรจะป่วนเนี่ยผมว่า ใช้ได้แค่ที่ RTA เท่านั้น อันนี้ลองพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้น้องชิซุกะที่ dungeon ไหนเนี่ยก็ลองบอกกันไว้ได้นะครับเผื่อว่า จะเป็นแนวทางให้กับผมและคนอื่นๆ แน่นอนนะครับว่า skill มาอย่างนี้เนี่ย อ่าน้องก็จะเล่นเป็นสาย sup เลยเนาะผมก็ทำ rune เป็นแบบนี้เลยนะครับใน RTA ในเว็บแรกเนี่ยผมกะจะทำ speed ให้มันออกทีหลังตัวลบ buff นะครับแบบว่า speed ชิดๆกันเลย แต่ว่าพอทำ rune แล้วผมทำไม่ได้ว่ะ <laughs> นะฮะก็เลยกลายเป็นว่า speed ช้าที่สุดแต่ว่าดันกลายเป็นดีไปซะงั้นนะผมว่าการทำตัวละครตัวนี้ให้ speed ช้าที่สุดในทีมเนี่ยมันทำให้ผมชนะมาหลากหลายเกมแล้วนะครับค่าที่ผมเอามากที่สุดก็คือจะเป็นเลือดนะครับเนี่ยเลือดก็จะเยอะมากรองลงมาก็ defense นะครับให้ได้เยอะๆเลยเพราะว่า skill ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโดนเป็นเป้าหมายก่อนเนี่ยมันก็จะไม่ตายง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดนเป็นเป้าทีหลังเนี่ยก็ไม่เสียหายนะฮะเพราะว่า skill สองมันในเทพมากนะแล้วก็แอคคู่นะครับเป็นค่าที่ให้ความสำคัญความจริงควรให้ที่สุดเลยนะเออแต่ผมทำได้เท่านี้นะฮะเพื่อที่จะทำให้ skill สามติดดีเนาะเออแล้วก็ crit rate ก็มีหน่อยก็ได้นะครับคือน้องเนี่ยออกทีหลังอ่ะแล้วตัว damage ของเราถ้าเกิดว่าเราใช้ไปก่อนแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยแล้วอีกฝั่งไม่ตายอ่ะเออน้องอาจจะทำ damage ให้ตัวนั้นตายได้นะครับเออการมี damage สักนิดก็ดีแต่ผมทำไม่ได้นะครับได้แค่นี้ <laughs> เออถ้าดูอุดมคติเลยเนี่ยก็มี crit rate สัก เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยเออก็น่าจะดีนะ rune ก็เป็น อี เอ็กซ์ กับ Will นะครับช่องสองช่องสี่ช่องหกเป็นเลือดสามช่องเลยแล้วก็หนึ่ง สาม ห้าเท่านี้เลยนะครับผม แล้วก็เป็น Artifact เนี่ย skill สามได้แอคคูเพิ่มมาอีกสิบสองไม่สามารถให้ดูได้เพราะว่าเวอร์ชั่นแตกต่างเอ้าผม วางแผนได้ว่าจะให้ดูนะเนี่ยเอ้าเดี๋ยวไม่ ให้ดูไม่ได้เหรอเนี่ยนี่ก็ไม่ได้เอาให้ดู showcase ไม่ได้ครับเอาทำไงเนี่ยอ่ะลองเล่นให้ดูเลยละกัน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะฮะแต่ไม่รู้ว่าถ้าเล่นสดๆเนี่ยมันจะสามารถเล่นได้ปะนะ เออก็ต้องลองดูละอย่างเงี้ยโอ้โหให้ดู replay ไม่ได้ what the fuck โอเคลองดูกัน องเมียวจิเนี่ยผมใช้บ่อยนะก็มีโอกาสได้ใช้ อ่าลองดูลองดู เขาหยิบปีกมานะครับเป็นตัวที่แก้ทางองเมียวจิได้อยู่นะแต่คือถึงจะเป็น buff ปีกเนี่ยองเมียวจิก็พลิกได้นะปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วเดี๋ยว last pick เป็นองเมียวจินะฮะถ้าเกิดว่าอีกฝั่งไม่ได้มีตัวอะไรที่เราสู้ไม่ได้นะ โอ้ยากจัง เขามีริวไฟว่ะถ้าเราหยิบองเมียวจิเนี่ยเขาจะแบนองเกียวคริแน่ๆอ่ะลองดู ก็ต้องแบนตัวนี้ตัวนี้วะอ่ะแบนตัวนี้ละกัน แวมไฟเนี่ยเผลอๆแม่ง speed ศูนย์ นะฮะมาเล่นกับ ดี เค ดี เค ลมอ่ะก็เลยต้องแบนเนาะคิดว่าเขาน่าจะแบนโอนี้มืดนะอ้าวไม่ใช่เหรอ ร้อยทั้งร้อยเนี่ยเวลาผม pick แบบเนี้ยเขาจะแบนโอนี้มืดนะเออแต่รอบนี้มาแปลกนะ <laughs> โอเคเราดูใช้ lead นี้เกมนี้ไม่ถือเป็นแย่เลยนะใช้เป็นกรณีตัวอย่างได้ลองดูกันเปิดมาก่อนที่ ดี เค ลมไม่ยอมซื้อคอสนะเนี่ย ดี เค ลมโถ อะไรอะคอสสุดสากโคตรจะเท่ ไม่ยอมซื้อซะงั้นนะฮะ โอเคเราก็ลบ buff มาก่อนเลยปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้นะครับใช้ skill สองไปครับ อ่าฮะ ถ้าเกิด ปึ๊บ โอเค ลิงลิง stun อ๋อลิงไม่ยอมใช้ skill stun นะฮะอ่านี่ skill สองใส่ให้โอนิมืดนะครับโอนิมืดก็จะได้ภัยคุ้มกันมา อืมมันก็จะไม่กล้าตีเราแล้วหรือถึงตีเราก็ได้เกิดอยู่ดีนะครับ อ่า อย่างเทพเลยมันใช้งานได้หลากหลายจริงนะโอเคมันก็จะโอ้โหไม่ stun ฮะ ถ้าเกิดว่ามัน stun เนี่ยโอนี้มืดจะไม่ตายฮะโอ้โหดวงโคตรสวยเลย <laughs> อะไรวะนะฮะ โอ้โหไม่ยอม stun ฮะแล้วการที่ลิงลิงล้มไม่ stun เนี่ย skill องเมียวจิก็ stun เขาไม่ได้นะฮะ โอ้โห ไม่ดีเลย อ่าใช้ skill ไปละกันเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ skill หนึ่งไปครับอัดปึ๊บแหม มี damage นิดนึงก็กำลังดีนะเอาไว้เก็บงานได้องเมียวจิธาตุลม ธาตุน้ำสิ ลองดู อืมแต่ตานี้เราดวงแอบซวยฮะ ลิง โอ้โหไม่ยอม stun คือผมคาดหวัง stun อยู่ฮะไม่ติดเลย โอ้โหไม่ตันเลยอะ skill นี้มันก็จะ stun อีกฝั่งไม่ได้นะฮะโอเคไม่เป็นไรผมว่าอย่างน้อยทำก่อแตกอีกฝั่ง อ่าเนี่ยดูสิเรามี buff เต็มหัวเลยนะครับอีกฝั่งก็จะซีซีเราไม่ได้เรามี buff วิว เห็นไหมมันก็จะออก skill แบบมั่วๆไป แต่เสียดายที่อีกฝั่งมันไม่ยอม stun นะฮะ ปึ๊บ ค่อยๆเล่น แล้วก็โอนิมืดเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้รี skill เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นมาแล้ว แต่ผมว่า ตอนนี้เลยคุ้มปะวะ ไม่คุ้มว่ะ รอก่อนละกัน รอให้แบบจังหวะดีกว่านี้ อ๋อเขาจะเก็บโอนิมุชโอมิโอเมลจิก่อนเนาะ หืม ลิงลมนี่ ไม่มีแม่นเลยหรืออย่างไร เอาตัวไหนก่อนดีนะ อ่ะ สวยจัด โอเค จังหวะนี้แหละ ชุบขึ้นมา ปึ๊บ แล้วก็อัดไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า skill สองนะฮะ ได้ใช้ ถึงแม้ว่าตัว damage เราจะตายเนี่ย แต่องเมลจิมันก็ชุบขึ้นมาได้นะ ผมชนะเพราะแบบนี้มาหลายเกมแล้วนะ ไม่ได้ฟลุกอะไรนะ ไอ้จังหวะแบบเนี้ยเจอบ่อยมาก ปึ๊บ ก็สามารถบอกได้นะเราชนะเพราะองเมลจินะฮะเกมนี้ เออ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกสักหน่อย นี่ก็เป็นอีกทีมที่อ่าโอเมลจิอาจจะแพ้ได้นะฮะ เพราะว่าเขามีรี skill นั่นเอง ตัวดีรี skill อย่างโกง อ่ะสองตัวนี้ไปก่อนฮะ แวมอีกละ แต่ทีมเขาแอบขัดขัดกันนะ เอาเล่นทีม speed แล้วมีแวมไฟด้วยนะ โอเมลจิเล่นร่มไฟก็ได้นะฮะเกมนี้ อ่ะ ลองดู เขาไม่ยอม stun เรา เราก็เอาตัว stun มาเองแม่งเลยนะฮะ <laughs> เออ จะได้รู้สักทีว่า skill สุดท้ายของโอเมลจิมัน stun แล้วมันจะเทพขนาดไหนนะ อ่า เกมนี้เนี่ยก็ต้องแบนตัวนี้เนาะ เออ มันเป็นตัวลบ buff ที่น่ากลัวมากนะฮะ อ้าวเขาแบนชิซุกะ อะไรเนี่ย ตัวทำคลิปชิซุกะ จบเลย โอเค ยอมยอมออกมาก่อน คือจะให้ดูชิซุกะ แต่เองแบนชิซุกะเนี่ยนะ เอาใหม่ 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 เฮ้ย เจอคนไทยด้วย สวัสดีครับ เราอยู่ประเทศเดียวกันนะ ออลมมา ชึบ อ่ะ อืม ใช้ได้ไหมเนี่ยชิซุกะเกมนี้ ดูใช้ยากจัง แต่ว่าอีกฝั่งมีออลมเนี่ย หยิบชิซุกะก็น่าสนใจนะ เพราะว่าเราจะสามารถใส่ระเบิดให้อีกฝั่งได้นั่นเองนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเปล่า อ่ะ ต้องลองดูฮะ ปึ๊บ โอ้ว้าว ก็เล่นล่มไฟเนาะ ก็เหมือนเมื่อกี้เลย โดนแบนชิซุกะอีกปะเนี่ย ผมกลัวชิวูครับ คือผมเล่นผู้กันน้ำเนี่ย ผมแพ้เพราะชิวูบ่อยมาก นะครับ เพราะงั้นผมขอแบนชิวูแล้วกัน เขาแบนล่มไฟนะฮะ โอเค อ่า เอาเลือดหรือ damage ดีนะ อีกฝั่งมี heal ซัดด้วย ผมว่า เอช พี เหอะ <laughs> อย่าไปอินดี้ใช้ damage เลย แต่บางเกมผมก็กด damage นะ ว่าเรามีธาตุน้ำตั้งสามตัวไง ใช้ lead ชิซึกะก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เรารีวิวชิซึกะเนาะ อืม ไม่ได้ turn ต่อฮะ โอเคเราก็ ดึงขึ้นมาเนาะ ยังไงดีล่ะเนี่ยจะชนะหรือแพ้วะเนี่ยเอออีกฝั่งโง่แล้วเนี่ยมันไม่รู้หรอเรามีผู้กันน้ำอ่ะ เอองงเลย สงสัยไม่ค่อยเจอผู้กันน้ำมั้งแต่ว่า ผู้กันลมมันน่าเกลียดอ่ะ ผมเกลียดผู้กันลมมากเลย คือแพ้เพราะผู้กันลมเลยเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผู้กันลมไม่ได้ใช้ skill เนี่ย โอ้โหไอ้ stun เอก turn ด้วย โอ้โหติดดีมาก เสียดายว่ะโอ้โห ขอ stun หน่อยไอ้ตัวตัวนี้ได้ใส่ stun หรือเปล่าวะจำไม่ได้ โอเค stun ถ้าหลับอีกเนี่ยคือ <laughs> ไม่น่าชนะ ระเบิดยาหลับได้ไหม โอ้โห ตอนนี้ซวยนิดหน่อยนะความจริงชนะได้นะถ้าเกิดดวงไม่ซวยแบบเนี้ย อืม เอออันนี้คือเออแล้วตัวนี้เอียกเยอะด้วยจนมันได้ใช้ skill อีกครั้งนะฮะอันนี้คือเราว่าเราซวยไปหน่อย ถ้าดวงดีกว่านี้ก็น่าจะชนะได้นะ โหแล้วหลับโหเกมนี้แบบ แบบสวรรค์ของสายซีซีเลยอะ โอ้โห โคตรสวรรค์ของสายซีซีจะทำอะไรก็ติดไปหมดเลยฮะโอเค ถือว่าเป็นเคสที่ เผื่อใครจะ แก้ทางองเมียวจินะครับก็แก้ทางแบบนี้แหละเนาะไม่รู้จะหยิบผู้กันน้ำได้เอ้ยไม่ใช่ไม่รู้จะหยิบองเมียวจิได้ไหมทำไมเขาเล่นน้ำล้วนเลยเหรอ ไหนๆละเราจะเล่นผู้กันเราจะเล่นองเมียวจินะฮะยังไงก็ต้องหยิบนะแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะองเมียวจิก็พอเล่นได้หักแสง อย่างนี้เขาน่าจะแบนองเมียวจิเอ้ยองเกียวคริสู้ไม่ได้ว่ะโอ้โหอีกฝั่งแม่ง อย่างอย่างโหดเลยนั่นไงคิดถูกนะเอาผู้กันไฟมา อย่างน้อยจะได้มีบัฟดาบ โห โอ้โห ลบดาบหมดเลย อย่างงิด คิวนี้แล้วกัน อ่า อีกก็เทิร์นหนึ่งที เอาอาร์คแสงออกไหมหรือว่าเอาดีเคลมออกเราจะได้เสือจะได้มี damage จะเก็บตัวนี้ได้ โอ้โห stun เนี่ยมันมา stun จังหวะที่เราโอเมลจิเราใช้ skill ไปแล้วอะทำไม โอ้วันนี้ดวงดวงเราสวยๆนะ <laughs> โอ้โหผม ผมไม่รอเพราะผมแบบ เบื่อแล้วอะเออ แม่งไม่ยอมแบบ stun สักที มา stun ตอนเราใช้ skill ไปแล้ว อืม มันเริ่มรู้ตัวแล้วว่าองเมลจิจะทำให้อีกฝั่งแพ้ได้นะครับ <laughs> คี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะติดดีมากเกมที่มีอาร์คแสง ทุเรศอะไรวะเนี่ย อ่า แม่งไม่ละแม่นี่อีก โอ้หลับสอง turn โอเคดวงเขาค่อนข้างดีนะฮะ โอกาสหลับเนี่ยไม่ใช่เยอะอะไรนะแต่ก็ยังหลับได้ โอ้โหทั้งหลับทั้ง อี เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้ โอเค ชิซึกะ อี เอ็กซ์ ไหมลูก เอออีกฝั่ง อี เอ็กซ์ พอสมควรเลยนะ เราไม่ติดเลยฮะ หลับในสตันเราด้วย อี เอ็กซ์ หน่อยชิซึกะ โอ้โหถ้า อี เอ็กซ์ จังหวะนี้เนี่ย เราจะได้ทำหลับเอ้ยเราจะได้ทำอะไรอีกฝั่งได้บ้างก่อนที่เสือจะได้ใช้ skill นะฮะชิซึกะไม่ อี เอ็กซ์ เลยฮะเกมนี้ อืมไม่ไหวว่ะ คือชนะได้นะแต่คือดวงไม่เข้าเราเท่าไหร่ฮะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ใหม่อีกสักเกม <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นติดอะไรเนี่ยทำไมมันเจอแปลกๆวะผมไม่เคยเจอคนหยิบเสือ ไอ ไอตัวธาตุไฟตัวนี้เป็นตัวแรกเลยไม่รู้จะหยิบตัวไหนก่อนเลยเลยเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคเอาสองตัวนี้ไปฮะคือโอ้งงเลยทำไมหยิบลงก่อนวะเนี่ย อ ทีมแบบ งงมาก อ่ะ ชิซึกะเอาไปลอง อ้าว โดนขโมยเสือ อย่างนี้ก็ต้องเล่นม้าไฟเนาะ โอเค ผู้การลมละกัน ผู้การลม skill น่าเกลียดมากอ่ะ อือฮึ เอาเลือดไปเลย อืม เขาจูน speed ดีดี <laughs> หรือว่าเรา speed ต่ำวะ ผมว่าเรา speed ต่ำไปหน่อย แล้วก็ ริว การที่ริวลบเราติดสามตัวถือว่าซวยนะฮะ ปกติริวมันโดน มันโดน nerf มา มันไม่ควรจะลบ buff ติดมากกว่าหนึ่งตัวนะ ในมุมมองของผมการที่มันติดเยอะขนาดนี้แสดงว่าเราซวยเนาะ อืม แต่ไม่เป็นไรฮะ ลองสู้ดู อ่า ตัวไหนควร อี เอ็กซ์ ดีมาก เดี๋ยวจะกลายเป็นม้า ม้าไฟ showcase แล้วเนี่ย <laughs> อีกฝั่งตัวห้าม อี เอ็กซ์ เลยอะ <laughs> เดี๋ยวมันกลายเป็นม้า showcase ไปแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวไม่ได้สิ อ้าว แปลกจัง ทำไมผมกะจะเล่นองเมียวจิ แต่ทำไมมัน ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะ ผมเล่นไม่เจออะไรแบบนี้เลยนะ โดนขโมยจิน เอาตัวไหนก่อนดีล่ะเนี่ย อ่ะ สองตัวนี้ไปก่อนฮะ เขาเล่นจิน บางทีอาจจะ speed อ๋อ แต่ไม่ฮะ เล่นจินแต่มี ดี เค ลม อ่ะ อืม speed เนาะแต่ถ้างี้เราก็แบนโจ๊กเกอร์ลมได้นะฮะ เขาน่าจะกลัวล่มไฟ ปึ๊บ เผลอๆแบนล่มไฟแน่ๆเลย <laughs> ว่าแล้ว ต้องแบนล่มไฟ โอเค มาดูกันว่าตัว damage ทั้งสามตัวของเขาจะเอาเราตายใน turn แรกไหมนะฮะ มา ดูทรงแล้วตายว่ะ อื้อหือ อี เอ็กซ์ ด้วย โอเค ตัวไหนคนตายวะ ดี เค เนาะ มาเลย เงียบ มาเนียบมาก โอ้โหนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง showcase ขององเมลจินะฮะเออแต่ก็ยังบอกไม่ได้นะอาจจะยังแพ้อยู่นะ ถ้าอีกฝั่ง เอ็กซ์ เยอะนะ โอเค ชิซึกะ stun ไป ได้ stun ปะโอเค stun ได้ อือหือ ชนะครับ เป็นไงฮะ ชิซึกะ อือหือ โอเค จบ ครับจบแบบสวยๆ เอาแบบชนะชนะอย่างนี้ไปเนาะเออที่เล่นไปเมื่อกี้เนี่ยมีหมดทุกอย่างเลยนะที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือตัวองเมียวจิเนี่ยข้อดีแน่นอนนะครับเป็นตัว sup ที่ไปได้หลากหลายมากๆแม้ว่าอีกฝั่งจะมี buff ปีกมีอะไรเงี้ยเราก็พอเล่นได้นะคือถ้าจังหวะดีๆต้นเกมกลางเกมแล้วเราได้ใช้ skill ชุบขึ้นมาหรือว่าทำ buff กันตายได้หนึ่งทีอ่ะเออไอการทำ buff การตายได้หนึ่งทีเนี่ยมันทำให้อีกฝั่งต้องคิดไงว่าเขาจะต้องเก็บตัวนั้นก่อนหรือเปล่าเออแต่อย่างวันนี้เนี่ยเขาถึงเราจะมี buff กันเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังตีเราอยู่ดีนะเอาตายแล้วก็ตายอีกทีเออแต่อย่างที่ผ่านมาที่ผมกะจะเอาให้เอาคลิปให้ดูเนี่ยมันจะมีบางคนที่พอผมใช้ buff ปุ๊บเขาจะไม่ตีตัวนั้นแต่ไปตีตัวอื่น เออเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีเล่นภายในเกมอ่ะมันจะองเมลไอ้เจ้าโอเมลจิน้ำเนี่ยมันค่อนข้างป่วนนะฮะมันทำให้เกมการเล่นเนี่ยมันต้องคิดเยอะนะอีกฝั่งต้องคิดนะว่าจะเอาตัวไหนก่อนดีถ้าเอาตัว damage ก่อนเนี่ยบางทีชิซึกะก็อาจจะชุบมากระซวกไส้ได้อยู่ดีนะครับอย่างเกมเมื่อกี้เป็นต้นนะแต่การที่จะเอาชิซึกะก่อนเนี่ยก็จะทำให้เราได้ใช้ตัวละครตัวอื่นอัด damage ใส่อีกฝั่งได้นั่นเองเนาะเออเนี่ยอีกฝั่งก็ต้องเลือกให้ดีๆว่าจะตีตัวไหนเนาะเออส่วนทางแก้ของชิซึกะแน่นอนนะครับตัวรี skill นะครับเนี่ยอย่างบางอย่างเกมแรกๆใช่ไหมที่เขาใช้พู่กันลมมาแก้ทางตัวนี้นะครับก็ไม่ได้แก้ทางหรอกเขาหยิบก่อนนะเนาะ <laughs> แต่เราก็ยังจะเสือกใช้ชิซึกะเออก็คือตัวที่มันรี skill ได้เช่นพู่กันลมเช่นแครี่คิงลมเนี่ยก็สามารถจะแก้ทางตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเก่งที่ skill เนาะถ้าโดนรี skill ไปเนี่ยคือจบเลยนะครับทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> เออแล้วก็ถ้าเกิดอีกฝั่งมีตัว buff ปีกอย่างวูสะหรือว่าฟรานหรือว่าลูลูอะไรเงี้ยเออก็อาจจะตัวนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงเนาะเพราะว่าจะทำ buff อีกฝั่ง debuff อีกฝั่งไม่ได้นั่นเองแต่ถึงยังไงก็ยังสามารถ buff ฝั่งเราได้อยู่ดีนะครับ skill ตัวเนี้ย เออผมเจอบ่อยมากนะเล่นเจอกับอีกฝั่งใช้วูสะแล้วผมก็ยังคงเล่นตัวเนี้ยก็ยังชนะได้อยู่ดีนะครับหลายเกมมากๆเลยเออซึ่งก็พอแก้ทางได้แต่ก็ไม่สุดแล้วก็ในส่วนของการแบนนะครับก็หลายๆ ครั้งนะครับเขาที่ผมเล่นมาเนี่ยอีกฝั่งจะเลือกแบนตัว damage เขาจะแบนองเกียวคิหรือว่าโอนิมืดผมทำให้ทีมผมมี damage ไม่พอจบอีกฝั่งนั่นเองนะครับ เออถ้าเกิดว่าอีกฝั่งมี damage เยอะเนี่ยเขาก็จะเอาเราตายได้ก่อนนะครับเออแต่หลายๆครั้งผมก็ยังชนะได้นะแม้ว่าตัว damage จะหายเออก็อยู่ที่การ draft ด้วยเช่นกันหรือว่าถ้าเกิดพอเห็นว่าพอสู้ทั้งสี่ตัวไหวเนี่ยแบบเขา pick มาห้าตัวแล้วพอสู้ตัวที่สี่ตัวที่เหลือไหวเนี่ยการแบนองมิวจิไปเลยก็เป็นตัวเลือกนึงนะครับ <laughs> เออถ้าเกิดว่าคุณแพ้องมิวจิบ่อยเนี่ยก็แบนแบนมันไปเถอะนะอะไรประมาณนี้เนาะโดยสรุปน้ององมิวจิธาตุน้ำหรือน้องชิซุกะเนี่ยเก่งมากๆนะฮะ skill สามเนี่ยเหมือนจะเฉยๆนะคือว่า buff กับ debuff แค่อันละหนึ่ง turn เท่านั้นแหละเออก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกเออแต่พอใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันเด็ดดวงมากๆเลยนะอย่าง rune ที่ผมใช้เนี่ยก็คือให้น้องออกทีหลังสุดเลยใช่ป่ะน้องก็เลือกได้เลยว่าจะใช้ skill อะไรนะก็คือ skill สองก็จะช่วยคุ้มกันเพื่อนได้ skill สามก็ช่วย buff ทีมเราแล้วก็ debuff ทีมศัตรูได้แม้ศัตรูจะมี buff ปีกก็ไม่ได้ไร้บอยแต่อย่างใดนะการออกทีหลังแล้ว buff ปีกให้เพื่อนเนี่ยมันทำให้อีกฝั่งไม่สามารถ ซี ซี เราได้หรือว่าทำ damage ทำ inability effect พวกหลับแช่แข็ง stun อะไรเราไม่ได้นะครับก็คือเขาต้องใช้ skill ฟรีไปจนกว่าจะวน turn มาซึ่งก็ทำให้ทีมเราได้เล่นอีกครั้งนะครับทำทีมเก็บอีกฝั่งได้มีโอกาสเก็บอีกฝั่งได้ครับโคตรจะสุดจะเทพทัดเลยนะตัวละครตัวนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับอยากได้รีวิวตัวไหนอีกเนี่ยก็บอกกันไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำให้ อ้าว ไม่กวนตีนเรา